SCP-096 นั้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ชายขี้อาย ห้ามเห็นหน้าเด็ดขาดถ้าไม่อยากตาย ระดับวัตถุยูคลิด หรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่า ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันอันตรายมากพอที่จะอยู่ในระดับเคเตอร์หรือไม่ ระดับยูคลิดนั้น มันก็กำจัดยากอยู่นะครับผมกว่าจะกำจัดได้ เพราะว่ามันเรียบเรียงยากมาก มาตรการการกักกันพิเศษของ SCP-096 นั้น ถูกขังตลอดไว้ในห้องขังของมันซึ่งเป็นลูกบาศก์เหล็กกล้าเก็บอากาศขนาด5คูณ5คูณ5เมตร5คูณ5คูณ5คูณ5เมตรนะครับผม3ครั้งนะครับผม ก็กลายเป็น125 เมตรนะผม การตรวจสอบว่าเกิดรอยแตกหรือโพรงหรือไม่นั้นต้องทำทุกสัปดาห์ ไม่ให้มีกล้องวิดีโอหรืออุปกรณ์ภาพใดๆในห้องขังของ SCP-096 ทั้งสิ้น บุคลากรฝ่ายความปลอดภัยจะใช้เซ็นเซอร์วัดความดันซึ่งติดตั้งไว้ก่อนแล้วกับเลเซอร์ตรวจจับเพื่อให้แน่ใจว่า SCP-096 ยังอยู่ในห้องขัง ลักษณะของ SCP-096 นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกับมนุษย์สูงประมาณ 2.38 เมตร วัตถุนั้นมีมวลกล้ามเนื้อน้อยมาก ซึ่งการวิเคราะห์มวลร่างกายเบื้องต้นบ่งบอกชี้ว่ามีอาการขาดสารอาหารเล็กน้อย ส่วนแขนนั้นมีสัดส่วนที่ผิดจากส่วนอื่นๆของร่างกายอย่างชัดเจน แต่ละข้างนั้นยาวประมาณ 1.5 เมตร ผิวหนัง ทาย เทยไม่มีเม็ดสีและไม่มีเส้นขนให้เห็นเลย กรามของ SCP-096 นั้น สามารถอ้า ได้กว้างกว่ามนุษย์ธรรมดาถึง 4 เท่า จุดเด่นบนใบหน้าอื่นๆนั้นยังเหมือนกับมนุษย์ ยกเว้นดวงตาซึ่งไม่มีสี ยังไม่ทราบว่า SCP-096 นั้นตาบอดหรือไม่ มันไม่เคยแสดงการทำงานของสมองในระดับสูงกว่านี้ และไม่ถือว่ามันมีสติปัญญา SCP-096 นั้น บางคนก็บอกว่าถ้าเห็นหน้ามันหรือว่าใครจ้องตามันนานๆ มันก็จะมาฆ่าเราทันทีนะผม ถ้าอยากรอดก็ต้อง ผมว่าไม่มีทางรอดนะผม รอดคือต้องวิ่งหนีอย่างเดียว SCP-096 นั้นปกติแล้วจะสงบมาก และเซ็นเซอร์วัดความดันที่ติดตั้งไว้ก็จะระบุว่าปกติแล้วมันจะใช้เวลาแต่ละวันเดิน ไปตามแนวผนังด้านตะวันออก ทว่ามีคนเห็นใบหน้าของ SCP-096 ไม่ว่าจะเป็นโดยตรงผ่านบันทึกวิดีโอหรือแม้แต่ ภาพถ่ายมันก็จะอยู่ในสภาพที่เหมือนมีความทุกข์ทางอารมณ์อย่างง่าย SCP-096 จะใช้มือบังหน้าตนเองและเริ่มตะโกนร้องไห้และพูดพร่ำอย่างฟังไม่รู้เรื่อง ประมาณ 1 หรือ 2 นาทีหลังจากการมองเห็นครั้งแรก SCP-096 ก็จะเริ่มวิ่งไปหาผู้ที่เห็นใบหน้าของมัน ความเร็วที่บันทึกไว้ตั้งแต่ แตกต่างกันตั้งแต่ 30-50 กิโลต่อชั่วโมง ความเร็วที่บันทึกไว้นั้นแตกต่างกันตั้งแต่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับระยะห่างของจาก SCP-0961 ณ เวลานี้ยังไม่มีวัสดุหรือการใดๆที่ขัดขวาง SCP-096 ได้ ตำแหน่งที่อยู่ของ SCP-0961 ก็จะต้องเหมือนจะไม่มีผลต่อปฏิกิริยาต่อ SCP-096 เลย ดูเหมือนว่ามันจะรับรู้ตำแหน่งของ SCP-0961 ได้ โอเคครับผม SCP-096 นะครับผม สรุปง่ายๆก็คือเป็นชายขี้อายครับผมก็คือผอมแห้งไม่เหมือนไม่ได้กินอาหารนะครับผมก็คือขาดสารอาหารหลายวันมาก แล้วก็เหมือนเปรตนะผมเคยเห็นเปรตไหมเปรตทางบ้านเราครับผมนั่นแหละครับผมคล้ายๆเปรตเลยผมว่า แต่ว่าตัวนี้มันตัวเล็กกว่า ตัวเล็กกว่าเปรตเลยเยอะเลย แล้วก็เพิ่มความอธิบายครับผมที่มือมันนะผมแล้วก็ที่คอของมันจะมีเลือด ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงมีไว้ หรือมีไว้เพื่อบ่งบอกว่าเราเนี่ยน่ากลัวนะ อย่ามายุ่งกับเราอะไรแบบนั้นนะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า SCP-096 นี่เขาห้ามเห็นหน้าผมทำไมรู้สึกว่าสถาบัน SCP เขาถึงให้ SCP-096 ไม่เห็นหน้า หรืออาจจะเป็นการบ่งบอกว่า SCP-096 นั้นเป็นชายที่แบบขี้อายมากเลยเห็นหน้าไม่ได้เห็นหน้าคือฆ่าตายผม <laughs> โอเคครับผมเรื่องราวของ SCP-096 ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม เป็นยังไงบ้างผมข้อมูล